รักแค่คุณ รักเธอแน่นานก็จะรัก ก็จะรักแค่
ฮะ อ่ะ ฉลาด หนูเอาช้อนในนี้ช้อนลูกบอกช้อนไอติมอยู่นี่แม่ เดี๋ยวเดี๋ยว แม่
คืนวันที่เราเคยมีแต่ความวางใจ เหลือเพียงคุณเข้ามาชิดใกล้
อ่ะนั่ง ลิ้นมาแม่แกะช้อน
และก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะคะ ก็คือขอให้ เจ้าสาวนะคะหอมแก้มนะคะ หรือจุ๊บดีคะ จุ๊บเลยจุ๊บเลยค่ะ ด้านล่างนะคะ จุ๊บนิยามคำว่าจุ๊บคืออะไรคะ
เดี๋ยวแม่ผิดแผนผิดแผน
จูบนะคะ ปากกับปากไม่ใช่ปากกับ
นี่ช้อน
แก้มนะคะ พอไหมคะ เข้าใจนะคะ
ปากกับปะ
นะ
เนี่ยช้อน
จูบโต๊ะหน้าบอกจูบนะคะ ไม่ใช่สูบนะคะ จูบค่ะ
อืม
เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวบอกว่าไม่มีกำลังใจจะจูบนะคะ ขอเสียงเชียร์หน่อยนะคะ
นั่นแหละถูกแล้วเปื้อนแล้วเนี่ยเร็ว
มีเชยคางเล็กน้อยนะคะ ถึงปานกลางนะคะ อย่าปัดป้องค่ะ ค้างไว้ค่ะ ช่างภาพบอกว่า พี่ช่างภาพทันไหมคะ ไม่ทันค่ะ ค้างไว้นะคะ พี่ช่างภาพไม่ทันค่ะ คุณหัวคะ คุณฉัตรพี่ช่างภาพไม่ทัน ขออีกรอบค่ะ อีกรอบนะคะ อีกรอบ เอาใจพี่ช่างภาพหน่อยนะคะ วันนี้เขามาเต็มนะคะ กล้องหน้ากล้องหลังนะคะ 1 2 3ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ
ทัน
ต่อไปนะคะ หน้าที่ของเพื่อนเจ้าสาวค่ะ เชิญเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ใครจะได้แต่งงานเป็นคนต่อไปนะคะ ขอเชิญเลยนะคะ ช่อดอกไม้มาแล้วนะคะ
แม่
พิธีกรก็เป็นผู้หญิงนะคะ ขอลงด้วยค่ะ ขอแข่งขันด้วยนะคะ
เป็นไงแม่ตัดภาพแล้วเหลือแค่เนี้ย แม่บอกไง เดี๋ยวจะ
คู่แข่งน้อยนะคะ คู่แข่งน้อยนะคะ ขอเลยนะคะ เดี๋ยวถอดรองเท้าสู้เลยนะคะ คู่แข่งมีอยู่ 1 2 3 4 นะคะ 5 6 นะคะ พี่อย่าแซงหน้านะคะ หนูขอก่อนนะคะ เอาทำไมคู่แข่งเยอะ ยังเด็กอยู่ค่ะ รับไม่ได้ไปนั่งนะคะ เดี๋ยวขอวางอุปกรณ์ก่อนนะคะ เจ้าสาวอย่าเพิ่งโยนนะคะ เดี๋ยวนับก่อนนะคะ ท่านผอ.พนิดาบอกว่าทำไมครูประชาไม่อยากแต่งงานเหรอคะ อย่าเพิ่งโยนนะคะ อย่านะคะ เดี๋ยวให้สัญญาณเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวให้ท่านรองเป็นคนนับนะคะ เพราะว่าดิฉันจะลงแข่งขันนะคะ 1 2 2 ครึ่ง 3 โยน ขึ้นเวทีเลยนะคะ เพื่อนเจ้าสาวนะคะ เหตุการณ์นี้ไม่ควรเกิดขึ้นเลยนะคะ พร้อมมากเลยนะคะ เมื่อกี้ขอเมาส์นิดนึงนะคะ ตำแหน่งการยืนคือคู่หน้าเลยนะคะ ไม่ยอมให้ใครมาต่อสู้เลยนะคะ ชื่อคุณอะไรคะ ได้ข่าวนะคะ เรามีความลับบางอย่างด้วยนะคะ ชื่อครูนุ้ยค่ะ ครูนุ้ยนะคะ แสดงว่าเป็นคุณครูนะคะ ครูนุ้ย รับช่อดอกไม้ได้ หมายความว่าจะแต่งคู่ต่อไปนะคะ ขอเชิญแฟนครูนุ้ยด้วยนะคะ ประกาศแต่งงานวันนี้แล้วนะคะ เชิญเลยนะคะ มาเป็นตัวแทนของคุณเพื่อนนะคะ ข่าวกล่าวคำอวยพรด้วยนะคะ อ๋อโห ทำงานเป็นทีมนะคะ ผู้หญิงรับพวงมาลัยรับดอกไม้นะคะ ผู้ชาย standby ขึ้นเวทีนะคะ ครูโรงเรียนนี้ดีจริงๆนะคะ อิจฉามากค่ะ ประกาศไปทั่วๆพิธีกรโสดนะคะ
ใครเนี่ยครู นะ เป็นกู
คุณนุ้ยกับคุณ
โจ๊ก
โจ๊กนะคะ ก็ขอให้คุณนุ้ยกับคุณโจ๊กนะคะ เป็นตัวแทนของเพื่อนนะคะ ในวันนี้นะคะ ที่จะร่วมกันอวยพรให้กับคุณฮวกกับคุณฉัตรด้วยนะคะ ขอเชิญค่ะ
ค่ะก็ขอให้คุณมั่วกับน้องฉัตรนะคะ มีความสุขมากๆใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็มีน้องไวๆค่ะ
เชิญคุณโจ๊กเลยนะคะสำหรับคำอวยพรนะคะ
เหมือนคุณนุ้ยทุกประการเลยครับ
เป็นชาวเท้าหลังที่มีคุณภาพนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะสำหรับคุณอวยพรขอเชิญค่ะขอบคุณนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ แขกบ่าวสาวของเรานะคะ ก็ทั้งคุณฉัตรแล้วก็คุณพวกนะคะ จะเดินขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะคะ ที่วันนี้มาร่วมงานนะคะ ตามโต๊ะเลยทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็จะนำเค้กด้วยนะคะ เค้กมงคลนะคะ ไปให้กับทุกๆท่านเลยนะคะ ได้รับประทานนะคะ ก็ขอเรียนเชิญคู่บ่าวสาวได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ